สวัสดีครับ เอ เอส Play นำทุกท่านไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับ มาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลครับ เป็นเกมระหว่างระยอง เอฟ ซี เจอกับคัสตอมยูไนเต็ดครับ เกมเริ่มนะครับฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพนัดกลางสัปดาห์ครับ เกมที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลครับ ระยอง เอฟ ซี ครับในเสื้อสีน้ำเงินครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับต้อนรับการมาเยือนของคัสตอมยูไนเต็ดครับ คือหลังมา ยังได้ครับคัสตอมยังไม่มีจังหวะยิงย้อนหลังกุยบ้ายิงลูกนี้ก็ น่าตรงตัวครับ
ลูกยิงของทางดาวิดคุยว่านี่เหมือนจะมีสแลบด้วยนะครับ นิดเดียวครับ ข้อผิดพลาดนี่ยังน้อยเลยครับ
เปิดขามาได้วอลเล่ลูกนี้ขวาไว้ได้ครับโอ้โห
จังหวะยิงของทางไดสุเกะซากาอิครับโอ้พยายามที่จะบังคับ ทิศทางให้เข้าอะครับแต่ว่าเหลี่ยมซ้ายนี่ก็อาจจะโดนไม่ดีด้วยครับ
เล่นกันสั้นๆลูกนี้ยังไม่ออก หักกลับมายิงลูกนี้ชนคานครับโอ้โหราเฟล แล้วเคลียร์ออกมาลูกนี้ไม่พ้นอันตรายเก็บได้ อภิวัตรอภิวัตรโยกเข้าขวาปัดลูกนี้ชนคานอีกแล้วโอ้โหสองคานครับ โอ้โห ระยองยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ
เล่นจังหวะสองทางเรเฟลกาลาโดนี่ก็ล้ำหน้านะครับดูครับจังหวะยิงกาลาโดหน้าได้ตั้งแต่จังหวะนี้ครับ ไปชนเหลี่ยมบนนะครับกระดอนออกมาแล้ว อภิวัตก็จะเอาดาบสองครับดูครับตัดเข้าในเจอช่องแล้วยิงลูกนี้ก็ชนคานแล้วกาลาโดไปเล่นก็ผู้ตัดสินยกธงนะครับล้ำหน้าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า แต่ว่าหน้าได้ทั้งสองจังหวะเลยนะครับระยองแต่ว่าคานเนี่ยครับช่วยเซฟทางคัสตอมเอาไว้ได้
เล่นกับราเฟล ตอกส้นเล่นเข้าขาครับเลยไปมองจับยาวนิดหนึ่งเอาตัวรอดได้ดีต่อยังทะลุเข้ามา จังหวะนี้เบียดยิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับราเฟลกาลาโดครับโอ้โหทำประตูขึ้นนำให้กับระยอง เอฟ ซี ครับ
โอ้โห เพนี้นี่ต้องให้เขาเลยครับกาลาโดกับทางลวินโมอ่องครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะลุยมาของทางลวินโมอ่องเนี่ยครับจังหวะเป็นใจครับแล้วก็ตามสุดท้ายนี่ดูครับ โอ้ลาเฟลกาลาโดยิงหายเลยครับลุยมาก่อนแล้วสกัดเนี่ยไปเข้าทางลาเฟลกาลาโดนะครับ แต่ก็ต้องชมการลุยขึ้นมาของทางลวินโมอ่องนะครับ
รอบอลครับโดนฉกไปเลยนูรูนตักมาลูกนี้ออกมาเลยครับนพคุณเอาแต่มองไปเข้าทางกุซับสลินกระดกลูกนี้แล้วก็วอลเล่ทำให้เข้ากรอบโอ้โห
นูรูนงัดมาจังหวะแรกออกมาตัดบอลนะครับนพคุณ แล้วจังหวะถอยเนี่ยครับกุสตาฟซาลินเห็นว่ายังถอยไม่เข้าตำแหน่งนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับจังหวะแต่งบอลหาจังหวะจบ
เบิ้ลจังหวะเดียวครับสาลินข้ามมาด้วยเอาบอลลงสวยสักยิงลูกนี้โอ super save แล้วซ้ำลูกนี้ไม่เหลือเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไดสุเกะซากาอิ
โอ้ประตูที่สิบนะครับของทางไดซุเกะซากิต้องชมคุยว่าเลยครับให้มาในน้ำหนักน้ำหนักเหมาะเจาะแล้วดูเอาลงจังหวะแรกดีนะครับนพคุณดีกว่าดาบสองนี่ปัดมาเข้าทางของทางไดซุเกะซากิครับ ดูครับอันแรกนี่เอาอยู่นะครับแล้วก็ปัดอีกทีหนึ่งไม่พ้นครับโอ้โห น่าเสียดายครับจังหวะนี้จังหวะแรกที่ทำได้ดีแล้วครับจังหวะสองเนี่ยกลายเป็นปัดมาเข้าทางไดซุเกะซากิครับแล้วก็นิ่งพอครับ
เผยว่ามองหาเพื่อนอยู่ไหลไปนูรูนเพื่อนชูมือขอบอลปาดเข้ามาลูกนี้โอ้ชาร์จไม่เข้าครับ โอ้เหลือเชื่อครับ
โอกาสนี่ถือว่าใกล้เคียงมากๆเลยครับดูครับพาขึ้นมาครับดาวิดโคยว่าแล้วทางขวานี่โล่งครับแล้วดูดูนครับตัดสินใจปาดเลยครับแล้วโอ้โหโดน ไม่จังหวะจบนี่บอลกระดอนมาโดนหน้าแข้งเขาครับแล้วดูครับโดนไม่เต็มบอล โอ้โห
เปิดมาเสาได้โอ้โหจะยิงเลยครับ โอ้โห
ดูครับ เจตนานี่โอ้โหกะยัดเสาแรกครับถ้าตรงกรอบนี่ไม่รู้ว่าสุเมธีที่จะมาทันหรือเปล่าครับแต่ว่าลูกนี้ยังโชคดีครับที่เข้าตะข่าย หน้าต่างครับ
อีกหนึ่งครั้งครับเอาจักรีหุบไปเล่นตรงกลางเสือป้าพลิกได้กระดกมาลาเฟลพักอกแล้ววอลเล่ข้ามมาโอ้ได้วอลเล่โล่งๆเลย
ดูครับ พักออกมาครับแล้วดึงจังหวะงัดมาโล่งๆครับแต่ว่าโอ้โหมีเวลามีพื้นที่ครับแต่ว่าเจ้าตัว โอ้จบไม่ดีเองครับลาเฟลกาโดงัดมาสวยมากเลยนะครับสุรป้าแล้วจังหวะจบเนี่ยครับ
ยอดรักออกมาทางด้านกว้างครับกีรติ ยอดข้ามไปได้หม่งด้วยแต่เบาไปครับ
แต่ว่าจังหวะหม่งเบาเกินไปครับ ค่อยๆเทขึ้นมาครับแล้วมาทางซ้ายกิรติหยอดไป จังหวะหม่งเนี่ยครับเบาเกินไป แล้วก็ตรงตัวของทางสุเมธีด้วยครับ
เทพิทักษ์ วางข้ามมา ยอดรักจับทีหนึ่งยิงลูกนี้ก็ยังติดครับ แล้วก็ยิงสวนกิรติเอ้าลาเฟลเก็บได้ลาเฟลยิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหหลอกหน้าเท้าครับเหนือชั้นครับ ระยองขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งจากคนเดิมเลยครับ
ลึกมายอดรัก อัดมาฉลับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ หักกลับมากลายเป็นมาตั้งครับแล้วดูครับแต่งบอลดีกลายเป็นโชคดีอีกแล้วครับ โอ้แต่งบอลมากลายเป็นพวดนะครับโอ้พศวี หนีเสร็จเลยครับได้รอบเป้าจ่อๆครับดูครับมีเวลาให้เลือกครับว่าจะเอามุมไหนก็ได้ครับดูครับขวาซ้ายแล้วเลือกซ้ายตัวเองครับสองหนึ่งครับ
ลองยิงลักไก่เลยเอ้ารับหลุดแล้วโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ
ยกมือขอโทษเพื่อนสักเล็กน้อยครับสุภทีโอ้โหดูถ้าเข้านี่ สวยสุดๆนะครับ โอ้ยังถอยมา เอาออกไปได้ครับดูครับ โอ้โหรับหลุดมือครับ
สุรป้า ยังได้สุรป้าลุยมาเองแล้วมีมองยิงลูกนี้เฉียดคานออกไปครับโอ้โห
ให้กับเพื่อนทางซ้ายอย่าง เนี่ยดูอีกทีครับลุยมาครับแล้วดูครับกลายเป็นเข้าทางลวินโมอ่องครับ
เล็งเหลี่ยมแล้วครับราฟาเอลกาลาโด ปั่นลูกเดียวโอ้โห
โอ้โห
วนชนคานอีกแล้วครับ
โอ้ ไม่ได้แพทริกดูครับจังหวะวิ่งมาปัดระยะเนี่ย คือก็พยายามที่จะยิงให้มันดีสุดๆแล้วครับแต่ว่าบอลมันตกช้าครับตกสุดท้ายนี่ไปเจอคาน
แล้วผู้ตัดสินกระเป๋านกหวีดหมดเวลาครับโอระยองเฉือนชนะคัสตอมยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับ